ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาพบว่ามีผู้เสียหายกว่า 40 รายค่ะมูลค่าความเสียหายเยอะเลยทีเดียวค่ะถึงกว่า 17 ล้านบาทด้วยกันค่ะ บรรยากาศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียกว่าประชาชนทยอยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กันอย่างต่อเนื่อง ในกรณีของบริษัทดิไอคอนนะคะที่ไปร่วมธุรกิจกับเขาปรากฏว่าอย่างที่บอกไปค่ะขายสินค้าไม่ได้เลยค่ะแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยทางพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีผู้ได้รับความเสียหายจากคดีของดิไอคอนกรุ๊ปจำนวน
ค่ะ
44 รายค่ะเดินทางเข้ามาแจ้งความยังสน.หรือว่าสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่นะคะถึง 28 แห่งด้วยกันแล้วก็มีการแจ้งความทางออนไลน์คิดเป็นมูลค่าความเสียหายถึง 17 ล้านบาทค่ะและยังมีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมอีกโดยขณะนี้ได้ให้สถานีตำรวจในทุกแห่งในทุกพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบแล้วบุคคลใดได้รับผลกระทบจากคดีของดิไอคอนกรุ๊ปสามารถเดินทางเข้ามาแจ้งความได้ที่นี่ที่สถานีตำรวจใกล้บ้านของตนเองเลยซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดค่ะมีการเตรียมพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามค่ะปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าแม่ข่ายของผู้เสียหายไม่ได้เดินทางเข้ามาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าแม่ข่ายเหล่านั้นอาจจะนำสินค้าไปจำหน่ายแล้วก็ได้เงินครบตามจำนวนที่ตนเองสูญเสียไปแล้ว
อืม
ก็คือว่าตนเองได้ทุนคืนแล้วแหละ
ก็ถือว่าเท่าทุนไม่เสียหายแล้ว
ทุนคืนแล้วแม่ขายก็เลยไม่มาแต่คนที่เดินทางเข้ามาแจ้งความก็คือลูกขายนั่นเองบุคคลที่เดินทางทยอยเข้ามาแจ้งความส่วนใหญ่จะเป็นลูกขายของแม่ขายในแต่ละพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะกรณีอดีตข้าราชการครูที่แม่ขายอยู่ในพื้นที่โดยตรงเลย
ก็เลยไม่แจ้งความเหรอ อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะนางสมสุขอัมพสนค่ะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าครอบครัวนั้นประสบปัญหาหนี้สินอย่างที่บอกไปเขาถ้าเป็นแบบระดับแบบเฮดเลยที่บอกว่าถ้าเป็น
dealer ระดับ dealer ใช่ไหม
ยอมจ่าย 250,000 บาท
อืม
คือลงทุนตรงนี้ไปกลายเป็นหนี้กลายเป็นสินกันไปหลังจากที่มีการสมัครเป็นลูกขายของบริษัทดิไอคอนในปี 2563 โดยนางสมสุขค่ะมีการจำนองทั้งที่นาแล้วก็บ้านของตนเองเพื่อใช้ในการลงทุนแต่กลับไม่สามารถขายสินค้าจนหมดอายุไปส่งผลทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยกเกิดปัญหาครอบครัวขึ้นมาเลยแล้วก็คิดที่จะจบชีวิตของตนเองด้วยโดยนางสมสุขก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าหลังจากกลับจากกรุงเทพมหานครเนื่องจากว่าผลกระทบของโควิด
อืม
-19 เธอก็เลยคิดว่าโอกาสในการทำธุรกิจจะทำอะไรมันก็ต้องค้าขายทางออนไลน์ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็เลยมาเรียนรู้การค้าขายทางออนไลน์มีการโฆษณาในโซเชียลมีเดียเลยตัดสินใจเข้ามาร่วมอบรมพร้อมกับการสมัครเป็นลูกขายของทางบริษัทโดยหวังว่าจะมีอาชีพที่มั่นคงแต่กลับพบว่าไม่มีการสนับสนุนจากทางบริษัทในการขายสินค้าเลยจนสุดท้ายต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สินที่ท่วมท้นเลยเธอก็อยากจะให้สื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียงให้สักหน่อยเพื่อเป็นการเรียกร้องขอเงินคืนจากบริษัทดิไอคอนแล้วก็ขอให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษตามกฎหมายด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังหวังว่าจะสามารถจ่ายหนี้แล้วก็ดูแลครอบครัวของตนเองต่อไปได้ในอนาคตด้วยนะคะก็ดูเหมือนว่าปัญหาของลูกขายแต่ละคนก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
ปัญหาหนี้สินเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการกู้ยืมเงินมาเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าสอบถามแต่ละคนก็ปัญหาเดียวกัน
ใช่
2,500 ไม่ค่อยมีหรอก 25,000 ไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะ 250,000 ค่ะ
250,000 250,000 ขึ้นไปหลายคนสอบถามว่าแม่ขายที่ออกมาว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยชักชวนคนเนี่ยเป็นพันๆคนแบบนี้จะโดนด้วยหรือไม่เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอฟังทางตำรวจนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแม่ขายทั้งหลายที่ออกมาบอกว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายแต่ถามนะว่าลูกขายมีเท่าไหร่ 1,000 2,000
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราก็เป็นผู้ชักชวนเขามาแล้วอย่างนี้โดนไหม
จะเข้าข่ายความผิดด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามกัน